ไปไปไป <laughs> ไปสิบท่านหมอก <laughs> โอ้ย บาดโอ้หมอกปิววัดเลย เฮ้ย โอ้ <laughs> ฟูเรือ <laughs> เอาฟูเรือโอ้ย โอ้ นี่แหละทะเลหมอกโอ้ ย บาดมาท่านอยู่ ว้าลมแห้งเหรอวะ
แต่คุณ นอนเนี่ย คุณก็เนี่ยครับ เราอยู่สูงขนาดไหนนะคุณว่า
โอ้ โอ้ ภูเรือ วิวสวยมากโอ้ ป้าลมแห้งเหรอวะ
ไม่เอามันพัดรอบเนี้ย
โอ้ลมแรงมาก
ลมตีใส่หน้าเราอยู่
เออ
ลมมาเห็นไหมน้อง
ป้าฮะ เนี่ย
อย่าใกล้หลายลูกเลย เดี๋ยว พ่อแล้วเสียว้
โอ โอ้ลมไหม ห้ามปีนข้ามผา
โอ้ยหนาวลูกยิงเกงขาหน้าเลย
โอ้ไหนแม่กับลูก แม่กับลูกแม่กับลูก โอ้ สวยมากสวยมากโอ้หมอกเนี่ยปะเถอะ โอ้หมอกมาแล้วเต็มหนาเลยหมอกเต็มหนาเลย
มาแล้วทุกคน
หมอกหมอก
หายไปแล้ว มาแล้ว
โอ้ก้อนนี้ ก้อนนี้มาแรงมากนี่โอ้ย พายุหมอกเล่นดิ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวพุ่มรับเบื่อ
พ่อถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยว
โอ้ยภูทับเบิกไม่สวยขนาดนี้
เฮ้ย
มากับดวงอีเหลือเซียนมเนี่ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก
หมอนั่นบอกว่าไม่มีไงที่ตัว
โอ้ก้อนเมฆเลย คุณน่ะดวงอาทิตย์ทั้งคนเลยพี่น้องนี่ดวงอาทิตย์เด้ ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ นี่ โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม โอ้ที่คุณปิวไหมนี่
โอ้ยเราขึ้นไปตรงนั้นอีกไหม
อ๋อมืดเลย
เห็นยังมา
จะหมอกได้ป่ะนี่
เห็นยังซ้ำ
ถ้าอันนี้หมอกอย่างนี้ไม่โอเค
โอ้คุณน่ะคุณน่ะโอ้ เฮ้ยเฮ้ย
นมตัวนี้มักแบบนี้กว่ามาจะเป็นตัวพาเขามาผ่อน
เฮ้ย
ผู้ประสบภัยได้แบบแบบบ้านเนี่ยนี่ นม
ครับผม
ผู้ประสบภัยได้เนี่ย
<laughs>
เอา ที่แรกยังมองเห็นอยู่เลย
เราต้องไปถ่ายกับเขา
เออจะค่อยไปถ่าย นี่อู้หมอกอู้หมอกอยู่
ใครบอกว่าไม่เห็นโอ้
ฮะ เป็นก้อนนี่บ่ โอ้เป็นมันเป็นพายุหมอกนี่ เอาอีกแล้ว
โอ้
มืดเลย
ลมเลย มาเติมเดียว เมื่อกี้ยังมองเห็นอยู่ข้างล่าง
ไปใส่ละเมียลูก
ขนาดนี้เวลา
สองโมงครึ่ง สองโมงครึ่งสองโมงครึ่งเวลาสองโมงครึ่งปู๊หมอก ตอนนี้สองโมงครึ่งนะตึงอยู่บนภูเรือครับผมโอ้ยล่มมาเนี่ยบึ้งบึ้ง โอ้ สุดไหมครับนี่ สูงสุดแล้ววะนี่ นี่ต้องมุมนี้ ภูเรือ หนาวในสยามดอกไม้งาม ตามฤดู อู้ อุ้ยบรรยากาศไหมพี่น้อง
เขาบอกว่าไม่ได้ดูอะไรไม่สวย อันนี้อะไรใช่ทะเลหมอกไม่ใช่พายุนะคนนี้พายุ อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยแบบนี้แล้วไปไหนก็เจอแต่แบบนี้เหรอวะ
เนาะเว้ยมันก้อนเลย
เออไม่เห็นเป็นก้อนสักที
ฮะ
ขึ้นอีกไหม
ขึ้นไม่ได้ไหมไอ้
ขึ้นข้างบนแล้ว ไอ้คุณ
ขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นได้ขึ้นไปข้างบน
อย่ามาลูก
ว่า ว่าแล้ววะ
ดีเมื่อกี้ยังได้ถ่ายอีกแป๊บนึง
ไม่ได้ถ่ายแล้วมันดีนะยังทันได้ถ่ายอยู่
ขึ้นพี่ป่ะ ขึ้นขึ้น
ขึ้นสิเราต้องไปให้สุด
นั่นไปดูแอ่งกระทะก่อน
ไปไปดูแอ่งกระทะกันไปต่อครับไปต่อแค่นี้กันครับ